ตลอดระยะเวลา70ปีแห่งการเสด็จเถลิองถวันยราชาสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่9ในพระบรมราชจักรีวงศพระบาทสมเด็จพระบรมินมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงบำเพ็ญพระราชการณียกิจนานับประการด้วยพระวิทยะอุตสาหะเพื่อยังประโยชน์สุขแก่ปวงประสบนิกรและเพื่อความวัฒนาสถาวรของประเทศอย่างมั่นคงหนึ่งในพระราชภารกิจสำคัญยิ่ง ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงถือปฏิบัติคือการส่งเสริมอุปถัมภ์ศิลปะวิทยาสาขาต่างๆให้คงอยู่คู่บ้านเมืองและใช้เป็นแนวทางให้ประชาชนได้ประกอบอาชีพอย่างสุจริตในสูนพระองค์ทรงมีพระอัจฉริยภาพและพระปรีชาสามารถล้ำเลิศในด้านศิลปะวิทยาทุกแขนงผสกนิกรต่างปลื้มปิติและภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จงตระหนักถึงคุณค่าความสําคัญของศิลปะวิทยาการทุกด้านเฉพาะด้านศิลปะวัฒนธรรมนั้นพระองค์ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณพระราชทานพระบรม,มราชูปาช์และแนวพระราชดำริให้แก่ผู้ปฏิบัติงานด้านการอนุรักษ์และสืบทอดมรดกทางวัฒนธรรมของชาติในด้านต่างๆนอกจากนี้ยังทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรด,ก,ปรดกระหม่อมให้ฝื้นฟูพระราชประเพณีที่สําคัญตลอดจนการปรับปรุงงานพิพิธภัณฑ์และโบราณาคดี เหตุการณ์อันเป็นที่ประจักษ์ในพระมหากรุณาธิคุณดังกล่าวเช่นเมื่อคราวเสด็จพระราชดำเนินโรงเก็บเรือพระราชพิธีในคลองบางกอกน้อยพอดพระเนรเห็นเรืออยู่ในสภาพชำรุดซุดโศมจึงมีพระราชดำริว่าถ้าจะให้มีการฟื้นฟูการเสด็จพระราชดำเนินถวายผ้าพระกฐินขึ้นก็ดูไม่เป็นการสิ้นเปลืองอะไรนักเพราะเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายทําขึ้นเพียงครั้งเดียวก็ใช้ได้ไปนานส่วนประโยชน์ที่พึงจะได้รับนั้นมีอยู่มากมายและหลายทางด้วยกันเช่น หรือพระราชพิธีต่างๆอันสวยงามและทรงคุณค่าในทางศิลปะอย่างยิ่งนั้นก็จะได้รับการดูแลรักษาและบุรณะซ่อมแซมให้ดีอยู่เสมอเป็นการรักษาสมบัติอันมีค่าของชาติให้มีอายุยืนยาวออกไปทั้งจะได้เป็นการฟื้นฟูขนบธรรมเนียมประเพณีที่บรรพชนของเราได้กระทำมาแล้วก่อนให้ดำรงอยู่เป็นที่เชิดหน้าชูตาของชาตินับแต่นั้นมาก็มีการจัดกระบวนพยุหะญาตราจุลมากในงานพระราชพิธีและในงานรัฐพิธีสืบเนื่องมาจนปัจจุบัน อีกคราวหนึ่งคือการอนุรักษ์ชุมชนเก่าบริเวณวัดอนงคารามบวรวิหารซึ่งเป็นนิวาสสถานเดิมของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีมเมื่อครั้งทรงพระเยาว์ถือเป็นโครงการตัวอย่างของงานอนุรักษ์ตามแนวพระราชดําริแบบองค์รวมที่บูรณาการความสําคัญของประวัติศาสตร์สถาปัตยกรรมมัณฑนศนิลป์และการฟื้นฟูสภาพแวดล้อมที่ดีของชุมชนได้อย่างเหมาะสมยิ่ง ภาพจิตรกรรมฝาผนังพระพุทธรัตนสถานตามแนวพระราชดำริสะท้อนถึงน้ำพระราชหฤทัยและพระอัจฉริยภาพในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยทรงมีพระราชประสงค์ที่จะแสดงลักษณะศิลปกรรมรัชกาลที่9ได้อย่างเด่นชัดรายละเอียดดังพระราชดำรัิบางตอนที่พระราชทานแก่คณะผู้ถวายงานกว่าว่ารูปฝาผนังแบบเดิมเป็นคลาสสิกจะไม่เขียนรายละเอียดตามหน้าคน เขียนใหม่ต้องเป็นสไตล์ไลซ์เหมือนจริงเป็นจิตรกรรมสมัยใหม่สองมิติมีการตัดเส้นอย่างการเขียนน้ำให้เป็นแบบจิตรกรรมประเพณีเราไม่ได้เขียนให้เหมือนจริงเขียนต้องดีกว่าจินตนาการพุทธศักราช2,559เป็นวาระครบ70ปีแห่งการครองสิรราชสมบัติของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยสำนึกและรำลึกในพระราชกรณียกิจที่ทรงบำเพ็ญ เพื่อทำรงรักษาและสืบทอดมรดกทางศิลปะวัฒนธรรมของชาติทุกสาขานับเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อแผน่นดินไทยอย่างอเนกอนันต์พระองค์จึงทรงเป็นเอกสัตย์อัครศิลปลินโดยแท้